ต้องบอกว่ารุ่นนี้ถือว่าเป็นตัวท็อปของรุ่นก็ได้ เจ้าคันนี้เป็นเบาะหนังสีดำเบาะไม่ขาดไม่ย่นไม่ยับอย่างแน่นอน ปรับราคาถึง 40,000 อ้าว 40,000 บาท แล้วก็ย้ำเลยคันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ 8,000 บาทอ้าว บอยรถบ้านสวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าแฟนเพจและผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้กลับมาพบกับพี่มอสเช่นเคย แล้วก็วันนี้เหมือนเดิมนะครับบอยรถบ้านปรับลดราคาครั้งยิ่งใหญ่นะในช่วงต้นเดือนมีนาของเรานี่เองนะครับ ก็เขาบอกว่าอยากให้ลูกค้าได้รถสวยแล้วก็ที่สำคัญได้รถในราคาที่ถูกใจกับลูกค้านั่นเอง ซึ่งวันนี้รถที่พี่มอสจะมาแนะนำนะครับ ก็เป็นรถที่ตระกูลที่น่าใช้งานเลยนะ แล้วก็เป็นกลุ่มเก๋งต้องบอกว่ารุ่นนี้เป็นรถกลุ่ม city car แล้วก็ที่ <laughs> ถูกต้องครับ city car ก็ต้องเป็นแบรนด์ City ด้วยอ่ะกับเจ้าคันนี้เลย Honda City เครื่องยนต์ 1.5 SV ปี 2016 อ่ะต้องบอกว่ารุ่นนี้ถือว่าเป็นตัวท็อปของรุ่นก็ได้เพราะว่าเป็นรุ่นตัว SV อ่ะมาดูกันในส่วนของตัวรถไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflector กระจังหน้าโครเมียมมาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้า แล้วก็ที่สำคัญสเกิร์ตให้รถ รอบคันมาเลยนะใส่ตัวรถรอบคันมา ตัวล้อเป็นล้อ two-tone นะล้ออลลอย two-tone เดิมๆจากโรงงานแบบนี้นะเดิมๆจากโรงงาน ไฟเลี้ยวอยู่ที่ฝาครอบกระจกเหมือนเดิมนะครับคันนี้นะคล้ายๆกับพวกตระกูลของ HRV นั่นเองนะครับอย่างที่บอกพอเป็นตัว SV มือจับจะเป็นสีโครเมียมตัดจากสีตัวรถ ถ้าเป็นตัวโรหน่อยก็จะเป็นสีดำหรือสีขาว หรือจะเป็นสีเดียวกับตัวรถอย่างเจ้าคันนี้เนี่ยเป็นสีโครเมียมกุญแจเป็นแบบรีโมทนะถ้าเป็นปุ่มกดแบบนี้ เดาได้เลยว่ากุญแจเป็นรีโมทแน่นอนมาพร้อมกับ เสาอากาศแบบครีบฉลาม ยังไม่พอนะครับ ตัวรถเขา มีสปอยเลอร์หลังน้อยๆแบบน่ารักมาแล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยหลังให้2จุดมาพร้อมกับตัวกล้องมองหลัง ภายในตัวรถอีกด้วยอ้าวดูรอบคันกันไปเดี๋ยวไปดูในส่วนของตัวรถกันสักนิดนะครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com
ภายในนะครับรุ่นนี้พอเป็น SV ปุ๊บภายในเป็นเบาะหนัง เจ้าคันนี้เป็นเบาะหนังสีดำเบาะไม่ขาดไม่ย่นไม่ยับอย่างแน่นอนนี่นะ เบาะเต็มๆสวยๆแบบนี้เลยตัวรถใช้งานอยู่ปัจจุบัน 44,200 ฟโลเท่านั้นนะครับ 200 ฟโล พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction มาพร้อมกับตัว Adaptive Cruise Control นี่ก็ถือว่ามี Cruise Control ให้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญตัวรถเป็นจอแบบ LCD หน้าจอเป็นแบบทัชสกรีน นี่หน้าจอเป็นแบบทัชสกรีน ตัวเครื่องเสียงรองรับในส่วนของมัลติมีเดีย USB Bluetooth และก็เชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือของเราได้นะ หน้าจอแสดงผลตั้งค่าเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษได้อีกด้วย ตัวแอร์เป็นแบบดิจิตอลก็แค่สัมผัส ตัวรถเป็นแบบ Push Start พอร์ตด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของช่องเสียบไฟ 12 โวลต์สาย HDMI ช่อง USB สำหรับ Connect กับ ตัวจอของตัวรถ รุ่นนี้เกียร์เป็นแบบอัตโนมัติ เป็นไง รถสวยสำหรับใครที่อยากได้รถในตระกูลของ Honda ซึ่งบอกก่อนเลยว่าตระกูลของ Honda ทุกรุ่นเนี่ยช่วงล่างเขาหนึบมากๆ แล้วก็ช่วงล่างดี วิ่งดีแล้วก็ประหยัดน้ำมันอีกด้วย ในส่วนของราคานะครับคันนี้ปรับราคาจากเดิม 489,000 เหลือเพียง 449,000 เรียกได้ว่าปรับราคาถึง 40,000 อ้าว 40,000 บาท แล้วก็ย้ำเลยคันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ 8,000 บาทอ้าวใครอยากได้ รีบๆเลยกับเจ้า Honda City เครื่องยนต์ 1.5 SV ปี 2016 คันนี้อ่ะวันนี้แนะนำแต่เพียงเท่านี้ ครั้งต่อไปเจอกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไปหรือในคลิปต่อไปก็สามารถติดตามกันไว้ได้เลยนะครับ วันนี้พี่มอดขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ